เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Plague Inc Evolved นะครับผมก็มาอยู่กับผมเอง Melody คนเดิมนะครับผมก็สู่กับ part ที่ ห้า แล้วนะผมคือก่อนอื่นเลยผมยอมรับว่าสายที่ผมเล่นต่อจากนี้มันยากมาก มันคือสายฆ่าคนคือสายทำลายล้างนะผมสำหรับ Neurax Worm ตัวนี้โดยเช่นกันนะผมคือปกติเอ่อที่ผมเล่นจะเป็น Transcendence นะครับผมซึ่ง เอ่อก่อนอื่นเลยมันยอมรับว่ามันมันยากจริงนะ ไม่ใช่ไม่ยากนะมันยากมากนะครับผม เพราะว่าเราต้องแบบกระจายให้ไม่ได้มากที่สุดอะ กระจายแม้แต่แบบเนี้ยแต่นิดเดียวพลาดก็คือจบอะเอาตรงๆ ฉะนั้นอะคือมันจะไม่มีเวลาให้เราแบบว่า ตั้งตัวเลยว่าได้นะครับผมโอเคเดี๋ยว อันเนี้ยผมอธิบายไปแล้วอ่าอยู่คลิปที่แล้วแต่ผมอธิบายได้แค่สามอันช่วงแถวสามอันบนนะไอ้สองอันล่างนี่ยังไม่ได้อธิบายนะครับผมเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมถ้าเกิดใครยังไม่รู้ก็ไปดูได้นะผมย้อนคลิปแล้วก็ไอ้พวกยีนพวกเนี้ยยอมรับนะมันมี mechanic ซ่อนอยู่ถ้าเกิดใครยังไม่รู้ก็ไปดูกันที่ไอ้คลิปที่แล้วแล้วกันนะครับผมอธิบายไว้ให้แล้วนะครับ โอเคผมจะไป Metabolic Jump ผมเปลี่ยน Door Creationist เป็น ที่จริงผมอยากไปนี่มากกว่า Mission เพราะว่าเดี๋ยวผมเอา Simple Status ไป Aerosite Aquasite เอ่อผมไปทางด้านของ Suppression แล้วกันไม่ไหวเพราะว่า เราต้องการ แถวไหนที่ปิดชายแดนอะเอาติดให้หมดเลย แบบว่ากระจายเชื้อผ่านชายแดนด้วยเช่นกันนะครับผมเราเล่นระดับยากด้วยไงมันไม่ใช่ระดับ normal normal มันยังดูแบบ โอเคมันยังพอแบบติดตรงนู้นได้ติดตรงนี้ได้แต่ระดับยากมันจะไม่มีเวลาและยิ่งระดับเนี้ย มันสุ่มตรวจอะ มันจะไม่มีเวลาให้เล่นอะเอาจริงๆนะครับผมปะลุยกัน ส่วนเชื้อโอเคผมจะไม่พูดอะไรมากแล้วกันนะครับผม ก็จะตั้งเป็นน้องยุยกับน้องใหม่นะครับผมสองคนนี้ โอเคเอ่อ ปกติผมลงอินโดแต่คราวนี้ผมเปลี่ยน ผมอยากลงนิวซีแลนด์นะเอาตรงเห็นคนเห็นคนเขาบอกว่านิวซีแลนด์มันมันแพร่เชื้อแบบแปลกๆที่จริงผมลงไอ้ซาอุดิก็ได้ด้วยไง อ่ะผมลองดูแล้วกัน ลงนิวซีแลนด์ครับผมไปลุย นิวซีแลนด์นี่คือผมไม่รู้เหมือนกันนะว่ายังไง เดี๋ยวรอดูแล้วกัน โอเค perk ส้มมานิวซีแลนด์เรามีอะไรบ้างขอดูก่อนนะ เรามี Inhibit Station กลายพันธุ์ก่อนแล้วกันให้มันกลายพันธุ์ไป โอเคไป เราต้องอัพยาด้วยนะเอาจริง แม่งรวยด้วยคือกูคิดยังไงมันลงนิวซีแลนด์เนี่ยยังคิดอยู่เลย ตรงๆ ability เออ ผมรออัพเครื่องบินแล้วกันปะ อัพโทจันจะได้กระจายไปเลยแล้วกัน แล้วนิวซีแลนด์นี่คือไม่รู้ร้อนหรือหนาวด้วยนะ โอเค คอสซิดฟีเดอร์กลายพันธุ์ครับผม แจ๋วแจ๋ว อืม ติดเชื้อสี่คน ยานี่มีผลอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวรออัพยาก่อน ยามาละ โอเค แล้วเราไม่รู้ด้วยนะ นิวซีแลนด์แม่งร้อนหรือหนาวเนี่ย เพราะว่า ด้านล่างก็หนาว ข้างบนก็ร้อน ผมว่าน่าจะอัพแบบโคนหนึ่ง ฮีทหนึ่ง ก็น่าจะโอเคอยู่นะ โอเคผม airplane งั้นเราต้องอัพแอร์ เออ อู้จะแม่งกลายพันธุ์ตรงนี้หรอ วายอยู่นั่นน่ะ โอเคครับผม อัพโคโลเนียไป กลายพันธุ์เยอะๆก็ได้ เอาจริงๆ เพราะว่ามัน มันนี่ มันไม่ได้ง่ายนะ เอาตรงๆ โคตรยากเลย เอาตรงๆ โอเคผม New Social Network Launch อือหือ ก็คือเหมือนแบบจะแบ่งข่าวให้รู้ว่า อันตรายอยู่นะรอบนี้ Airplane มันมีเครื่องกรองอากาศ เอ่อ ผมรออัพแอร์ เฮ้ย แต่กลายพันธุ์แล้วเหรอ เฮ้ย ขอบใจ โอ้โห กำลังจะอัพพอดี เจ้าเจ้าเจ้า มันใช้เท่าไหร่ มันใช้สิบ ผมรออัพแอร์ก่อนแล้วกันตอนนี้ แอร์ไม่ได้ เดี๋ยวรอ รออีกทีนึง โอเค อัพแอร์ครับผม ไป ไปอากาศครับผม โอเค แค่นี้ก็ หลบการฟิลเตอร์ได้ ก็สามารถติดเชื้อระหว่างประเทศได้แล้ว ดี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  มันจะช้าหน่อยนะ เพราะว่าคือผมเข้าใจว่านิวซีแลนด์แม่งติดเชื้อยากชิบหาย คือมันไม่ได้ง่ายเลยไงนิวซีแลนด์ เอกหนึ่งครับ วางไข่มาแล้ว อู้แต่แม่งกลายพันธุ์ transmission ดีอยู่นะรอบเนี้ย ก็ดีเหมือนกัน เพราะว่าเราเอา เอ่อ เรามีนี่อยู่ เชมโปเซเดส เราสามารถเลือกได้ไงว่าจะ evolve อะไรไป ดี หรือว่าดี เรารออัพ symptom เลยก็ได้ ให้มันปล่อยให้มันกลายพันธุ์ไปเรื่อยๆก็ดีเหมือนกันนะ ลงๆ New for in urban population density research คืออัตราการติดเชื้อจะลดลง แต่ research จะเพิ่มขึ้น โอ้ มึงอะไรมาเลยตอนนี้ กูถามจริง โอ้โห ต้องอัพยาสอง กูจะบ้าตาย ยาก ยากคราวนี้ยาก โอ้โห แล้วเครื่องบินผมยังไม่มาด้วยนะ รอบนี้ เครื่องบินผมยังไม่มา ผมรอเครื่องบินอยู่ จะได้เอาไปลงไอ้รัสเซีย เพราะรัสเซียน่าจะเชื่อมไล่หลายประเทศอยู่ รอบนี้ โอเค แม่งโอ้ไปไว้แล้วไปแล้วครับผมไป ยู เค เฮ้ย เฮ้ย ดีอยู่ ดีอยู่ ไป ยู เค ดีอยู่โอ้แต่ ยู เค อากาศหนาว เฮ้ยแต่เราทนได้นี่ว่ะเราทนกับเชื้ออากาศหนาวได้อยู่โอเคเพราะว่ามัน เพราะมันกึ่งกึ่งกลางๆไง โอเคครับผมซึ่งเดี๋ยวผมขออนุญาตพูดกันก่อนเลยนะครับผมว่ามันไม่มีคำว่ากึ่งกึ่งกลางๆนะครับผมคือคุณสังเกตได้ว่าในประเทศที่ผมไปแพร่เชื้อนั้นมันไม่มีอากาศร้อนอากาศหนาวซึ่งมันหมายความว่าเชื้อของเราอ่ะมันไม่สามารถทนร้อนทนหนาวได้นะครับผมฉะนั้นบอกเลยว่า สิ่งที่พูดในคลิปอะเออมันคิดผิดด้วยไงซึ่งใครจำไอตอนที่ผมเอาไปแพร่เชื้อที่ญี่ปุ่นได้นะครับผมนั่นแหละครับผม มันต้องอัพทั้งสองอย่างเลยนะครับแล้วต้องอัพทั้งสองแบบตันด้วยตันอย่างเดียวไม่พอนะครับผมคือต้องดูด้วยว่าประเทศนั้นรวยด้วยไหมคือถ้าเกิดมันไม่รวยยังโชคดีแต่ถ้าเกิดรวย นั่นแหละคือความชิบหายของจริงกึ่งกึ่งกลางๆถือว่าดีอยู่ ไปซาอุดีครับ เอาเฮ้ย เอาเฮ้ยผมรออัพยาอย่างเดียวพอละ อืม โอ้ไปช้าแต่ไปชัวร์โอเคเครื่องบินมาละไปกินแลนด์ ไปทียี่สิบหกเยอะอยู่นะ มีไปให้ทีอะดรีนาลีนจะสูบฉีดขึ้น เอ่อจะใช้เครื่องบินโทรจันเพิ่มขึ้น ผมอัพนี่ใช้เครื่องบินโทรจันเพิ่มขึ้นแล้วกัน ผมไป แคริบเบียนโอ้แต่รอบนี้แม่ง มันแพร่แบบมันแพร่แบบแพร่เงียบมากเลยนะ โอเคเขาตรวจเจอแล้วครับผมอุ้ยแต่แพร่เงียบอยู่นะรอบนี้ แล้วเชื้อโรคเราก็ยังไม่รุนแรงด้วยไป แปลกอยู่นะทำเล่นไป Awareness Day สนับสนุนการสร้าง curve เพิ่มขึ้นไอซ์แลนด์สร้าง curve กูถามจริง โอเคโอเค ไอซ์แลนด์ครับ กรีนแลนด์สี่สิบเอ็ด ยา กันไปเลย อืมอืมอืมสี่เปอร์เซ็นต์ครับ โอ้โหโอ้โห เอ่อ ไอซ์แลนด์ไปเอ่อผมลง นิวกินี ถามจริงประเทศใกล้ๆมันยังไม่ติดเลยเหรอ โอ้โห ถามจริงประเทศใกล้ๆยังไม่ติดเลยเหรออัพกันหนาวสองไปเลย ไป เกมน่าจะเกมน่าจะไวขึ้นหน่อยนิวซีแลนด์ shutdown airport โอเคไม่เป็นไร เอ่อ ฟิลิปปินส์ ผมมองว่าเป็นปรสิตเล็กๆโอเค แจ๋วอยู่แจ๋วอยู่ โอ้โห ทั้งโลกจับตามองดูเราอยู่ครับผม เอ่อตอนเนี้ย สวีเดนนอร์เวย์ โมร็อกโกผมลงโมร็อกโกก่อนเรามี suppression อยู่ เรามี suppression อยู่ครับผม เอ่อ ตอนนี้ เชื้อโรคยังไม่ระบาด แต่ infect เรามาแล้ว อัพยุงก่อนแล้วกัน เดี๋ยว ability symptom ผมไปผูกคอเลยกัน สายผูกคอครับผม รอ เดี๋ยวผมรอก่อน ใจเย็น ต้องใจเย็นก่อน โอเค ไปไป สี่สามห้า เอ่อ มีแคนาดา ฟินแลนด์ติด สวีเดนยัง ไปแคนาดา โอ้เฮ้ย ดีอยู่ ดีอยู่ Adoration มาแล้วครับผม ความรัก มาดูกัน ว่าทำลายล้างหรือผูกคอมึงจะมาก่อนกัน ดูดิ ไนจีเรีย เวส อืม เปรู โบลิเวีย เอ่อ อาเจน ผมลงอาเจนครับผม ผมขอดูก่อนดิ ตอนนี้เหลืออาเจน โบลิเวีย นอร์เวย์ คาซัคสถาน โอ้โห มึงเหลือแต่ประเทศที่แบบติดยากๆเลยทั้งนั้นนี่หว่า โอ้โห คาซัคไปแล้ว คาซัคไปแล้วครับผม ยู เค ส่งยา เอ่อ เหลือโบลิเวีย ยี่สิบสามวันเหรอ อืม เอางี้เลยแล้วกัน แบบนี้ดีกว่า เอาไปรออย่างเดียวละ ไปที่ตุรกี โบลิเวีย โบลิเวีย โบลิเวียอยู่ไหนวะ บอสวานา ขอด้วยนะ อ๋อ โบลิเวียอยู่นั่น โอเค เห็นละ เอ้ย ค่อยว่ากัน กระจายคือกระจายคือก่อน กระจายก่อน คือเจ็ดห้า โอ้โห เสี่ยงอยู่นะ จริงๆ เอาโบลิเวียไปแล้ว โอเค แจ๋ว แปดสิบเก้า โอ้โห อัพครับ สลับอีก คือแบบสับหนักอยู่นะรอบเนี้ย สับหนักอยู่ โอเค อัพนี่ครับผม Confusion Memory Loss เอ่อ Alcoholism โอ้มาแล้วก็นี่เลย ผมอัพ Brain Homogeneous แล้วกัน สมองพังไปเลย จบจบไป มาวัดดวงกัน ไม่เราก็มันอ่ะที่ต้องแพ้เอาจริงๆ โบลิเวีย แองโกลา เอ่อ ลงนอร์เวย์ แล้วก็ผมอัพกันร้อนหน่อยก็ดี ผมอัพกันร้อนหน่อยครับ มันจะได้แพ้ไวหน่อย โอเค ออสเตรเลียไปแล้วผมยาแตกแล้ว ตอนนี้ยาแตกแล้ว สู้ อันนี้คือต้องสู้นะ อือหือ คือ คือยอมรับว่ามันเดือดจริง เซ็นทรัล เอ่อ โบลิเวีย ผมไปโบลิเวียครับ ผมดูก่อนนะ โอ้โห ไปแล้วครับผม ตอนนี้ ยูเครน ออสเตรเลียไปแล้ว อัฟกานิสถาน ฮะ เดี๋ยว ซาอุดิก็ไปแล้ว เชียไปไวอยู่นะ ผูกคอ โอ้โบลิเวียนี่มันก็อึดจริง อัพนี้ผม Elemental Hardening แล้วก็อัพน้ำสอง อัพนี่ อัพไข่สามไปเลย กระจายให้หนักครับ โอ้ยอมรับไปเลย ส่งเข้าโบลิเวียรัวๆ ไปเลย เข้าโบลิเวียรัวๆ เออ เอาเลย เอาเลย เออ แจ๋ว โอเค ติดเชื้อหมดทุกคน โอ้โห ยากอยู่นะ นี่คือสายฆ่าคนนะ โอ้โห นี่ขนาดผมแบบ เนี่ย มันมีผูกคอกับไอ้เนี่ย ยังไม่ถึงไอ้ตรงข้างบนสี่อันที่ผมพูดที่คลิปที่แล้วเลยนะ ถ้าพูดถึงไอ้สี่อันนั้นอะอันน่าจะน่ากลัวกว่านี้อีกนะ โอ้โห แต่เนี่ยมันทำอะไรไม่ได้ มันตึงจริงอันนี้ยอมรับว่าตึงจริง เพราะว่าเหมือนแบบ มันเปิดมาก็รู้เลย โอ้โห แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ตึงตึงอยู่ ตึงอยู่ โอเค ใช้เวลา เก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด วัน มันติดอย่างเดียว มันติดอยู่ที่นิวซีแลนด์ โอเค เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับผม โอเคครับผม มาอีกรอบหนึ่ง เอ่อ ตอนเนี้ย ตอนนั้นนะผมลงนิวซีแลนด์ มันเป็นสายฆ่าไอของฝั่ง เขาเรียกว่าอะไรวะ มันเป็นสายฆ่าของฝั่งด้านบน เอ้ย ฝั่ง สองฝั่ง สองฝั่งก็คือสาย สายทำให้ยาช้ากับสายผูกคอ อันนี้คือสายต่อไปสายอีกสายหนึ่งแล้วกันนะครับผม มา นี่คือสายฆ่าแล้ว โอ้โห ยอมรับเมื่อกี้ คือตึงจริงนะ โอ้โห คือช้าไม่แต่นิดเดียวคือเรา เรามีสิทธิ์จบเฮได้เลยนะเอาตรงๆ โอ้โห โอเคครับผม ไปครับผม mutation regeneration เพราะเนี่ย มันรวยด้วยไง โอ้แล้วเชื้อไปลงตรงนั้นด้วยคือจบเฮเลยอ่ะ โอ้โอเคครับผม อัพ ผมอัพไข่เลยครับผม จะได้กลายพันธุ์ แล้วก็ ability ผมอัพเครื่องบิน ผมรอเครื่องบินสอง โอเค natural breed กลายพันธุ์แล้วครับผม โอ้ เหนื่อยอยู่นะ คือใครบอกไม่เหนื่อยนี่มาดูได้นะ คือแม่งเหนื่อยมากนะ Keep start rate Export amount Woman เอ่อ warmer ocean mean more hurricane say hurricane เขาประกาศว่าจะมี hurricane โอเค ต้องรีบแพร่เชื้อให้หนักอยู่ เอาเครื่องบิน ผมเอาส่งต่อเนื่อง แล้วก็ผมรออัพไข่แล้วกันไป Central โอ้โห มึงกลายพันธุ์แล้วเหรอ เฮ้ยแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเวอร์วิวขอดูนะแต่ผมอัพนี่ไง มึงแทนที่จะกลายพันธุ์ไอ้พวก transmission แต่มึงเสือกกลายพันธุ์อะไรเนี่ยกูถามจริงคือมึงกลายพันธุ์พวกนี้ อ้าว สุดยอด โอเคไปคอสซีฟีเดอร์ไป เหนื่อยอยู่เหมือนกันนะเอาจริงๆมันไม่ใช่ไม่เหนื่อยนะสำหรับเล่นเชื้อไอ้ Neurax Worm อ่ะเดี๋ยวมันจะมีเหนื่อยกว่านี้อีกเดี๋ยวมันจะมีเหนื่อยกว่านี้อีก อันนี้ถือว่ายัง จิ๊บจิ๊บจ้อยจ้อยอยู่นะเอาตรงๆอันนี้ถือว่าจิ๊บจ้อยอยู่นะผม โอเคผมกลายพันธุ์ไปเดี๋ยวผมต้องอัพยาแล้วเนี่ยอัพเอ้ยอัพสายบินเลยผมอัพน้ำครับ อัพน้ำเลยอัพน้ำอัพอากาศเลยเป็นตัวอัพสายบินครับผม สายบินเลยสายบินสิบสองเออ ได้แล้วอัพสายบินครับ จ่ายไปให้หนักก่อนตอนนี้ ลง ยู เอส เอ โอเคเครื่องบินมาลงไอซ์แลนด์ครับ เอาไอซ์แลนด์ติดแล้วโอเค แต่ไม่เป็นไรเราลงไอซ์แลนด์ย้ำๆก่อนตอนนี้ตรวจเจอโรคเราสี่สิบเจ็ดล้านคน เออ ไม่แย่ไม่แย่ อัพยาอัพกันหนาวก่อนกันหนาวต้องกันหนาวสองด้วยประเด็นรอบนี้ โอเคโอเคโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยแจ๋ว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  แลนด์ครับไป กันหนาวสองโอเคก็น่าจะ ก็น่าจะโอเคละ ถูกมองว่าเป็นปรสิตเล็กๆเออดีมองไปก่อนมองไปก่อน ตอนนี้ทั้งโลกยังยังไม่สร้างยา ไอ้จังหวะนี้แหละต้องรีบแพ้ให้ไวที่สุดก่อนไม่งั้นมึง เล่นยากแน่บอกเลยมึงจะเล่นยากมากๆ shutdown seaport ครับผม shutdown ทางทะเล ยาสองครับ เร่งปฏิกิริยาครับผม อินแลนด์ไปไอซ์แลนด์มา insect หนึ่งครับ โอเคเครื่องบินลงเอ่อ นิวกินี โอเคโอเคแจ๋ว แจ๋ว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 เฮ้ยกลายพันธุ์ไวอยู่นะโอเคไปเวสต์แอฟริกา ตอนนี้คือทั้งโลกก็น่าจะ ก็น่าจะติดหมดแล้วนะดูก่อนนะ เหลือถ้าเหลือแค่เกาะก็เหลือแค่ฟิลิปปินส์ เรามี land border อยู่ เรามี shutdown land border อยู่ก็คือสามารถติดติด ติดไอ้นี่ได้ติดทั้งภาคพื้นได้ โอเคไอซ์แลนด์ส่งยาครับ โอเคมาเฮ้ยแต่ตอนนี้น่าจะเล่นสายผูกคอเอ้ยเล่นสายฆ่าคนได้ละ มา ร้อยหกสิบสี่เอ่อมาตรงยูเครนแล้วตอนนี้เหลือยูเครนโมร็อกโกแอลจีเรียโอเค งาน งาน งานนี้กูบอกเลยโอ้กูง่ายโอเคมาต่อไป เรามาเล่นสายบนเนาะ Sentimental International อ่า Functional Mass เสร็จปุ๊บ Immorality ซึ่ง มาตรงนี้ Mania โอเค ติด Aggressive เออ นี่เริ่มเริ่มแบบต่อต้านคนที่ไม่ติดเชื้อ <laughs> โคตรน่ากลัว โอเค แล้วก็ Up Insanity เป็นบ้า แล้วก็ Up Acute Encephalitis คือสมองตุ่ม ตุ่มใต้สมองขึ้น เอ่อ Concentrated Scrambling เอ่อ Xenophobia เป็นจิตเภท Hallucination เห็นภาพหลอน Blindness ตาบอด เอ่อ Ankyloglossia อันนี้ไม่รู้อะ น่าจะเหมือนแบบมองแบบมองแตกต่างกันไป Actual Mass แล้วก็บอก Apple ไอ้ Purposely Chips กับไอ้ Purposive Voice ละกัน มา ไอ้สี่สายบนมาแล้วครับผม ตาบอด เอยจิตเภท เอยสมองหูตุ่มต่อมใต้สมอง เป็นบ้า คือโอ้นี่มันสายจิตเวชนี่หว่า สายนี้น่ากลัวอยู่นะเฮ้ยมึงฮะ มึงบังคับเปิดเครื่องบินเปิดอะไรเลยเหรอโอ้โหน่ากลัวอยู่นะโมร็อกโกครับโอ้โหน่ากลัวอยู่นะ คือแบบบังคับเปิดเครื่องบินอะโอ้โห Japan ยาแตกแล้ว เดี๋ยวดูก่อน Japan ยาแตกใช่ไหมเนี่ย ถ้าจำไม่ผิด คือห้าสิบ เออผมขอดูนะ Japan ยาแตกหมดเลย โอ้โห คือแบบ คือมาลงซาอุดิคงเกมน่าจะง่ายกว่านี้ <laughs> จริงๆแล้วดูโหโอ้โห คือแบบ skill มีอะไรใช้เยอะมากเลยอ่ะ โอ้โห ดู อัพเนี่ย อัพไปเลยเนี่ย อัพไปเลย อัพไปเลย เนี่ย ไอ้ตรงนี้ไม่ต้องอัพ อันเนี้ย อันเนี้ยคือสาย สายพวกสายนางฟ้าอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วง โห คือผมอัพได้แบบ คือสบายอ่ะ <laughs> ลงซาอุดีแป๊บเดียวสบายจัดเลย โอ้โห ไม่ต้องคิดอะไรมาก โอเค ยีนถูกพัฒนาครับผม แต่ ว่าไม่ทันแล้ว ตายแล้วครับผม หมด เรียบร้อย ยาแตกหมดเลย โอ้โห นี่แหละความน่ากลัวของสายด้านบน โอเค ก็น่าจะจบแล้วล่ะ อุ้ยกูลงซาอุดีตั้งแต่แรกจบ กูจะไปลงทำไมนิวซีแลนด์นะยังคิดอยู่เลย <laughs> ก็จะเห็นคนเขาบอกว่า ผมไม่รู้ว่า ไม่นิวซีแลนด์ก็ไอฟิลิปปินส์อะเห็นบอกว่ามันจบง่ายอยู่ เออ เออ แต่ก็หวังว่าคราวหน้าจะไม่เชื่อแล้วนะครับผม โอเค เป็นไงบ้างครับผมสำหรับ Neurax Worm นะครับผมก็เล่นสองตาเนาะ เพราะว่าตาแรกก็เล่นสายผูกคอกับสายสายเคอร์แล้วผมแต่ในด้านบนน่ะน่ากลัวสุดที่ผมบอกว่าน่ากลัวจริงๆคือจิตเวชจิตเภทตาบอดตุ่มใต้สมองเต็มตัวเอ่ออะไรเป็นบ้า อันนี้จะน่ากลัวอยู่นะบางคือเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆแบบมันบังคับแบบเหมือนบันบังคับเปิดเครื่องบินอ่ะ อันเนี้ยคือ โอ้โห คือน่ากลัวสุดๆนะ แล้วมันพังยาทิ้งไว้ด้วยนะ ถือว่าอันตรายนะสำหรับ Neurax Worm นะครับผม โอเค ซึ่งสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตจบคลิปให้หนุ่ม คลิปต่อไปก็เป็น Parasite ปรสิต อันนี้ เอ่อ มันเหลืออีกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไอเนี้ย เชื้อสุดท้ายผมบอกคำใบ้ไปแล้ว แต่ว่าบอกเลยว่าตัวเนี้ยจะเล่นยากที่สุดในบรรดาของสายเชื้อทั้งหมดนะผม แต่ว่าเป็นตัวละครที่ถือว่า มันน่ากลัวด้วยเช่นกันนะครับ โอเค ซึ่งไปก่อนละ สวัสดีครับ บ๊ายบาย